สบายดีเด้อเนาะ สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คน สบายดีตอนสวยพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ฤกษ์ได้ยาม ได้ถืกช่าง
บ่สบายดีปานใดพี่น้องเอ้ย เจ็บแอว
ได้ถืกมื้ออันช่างว่าง
สบายดีพี่น้อง
มื้อนี้เป็นมื้อเทพื้นร้านสาวแสงจ้า
เหมาะบ่หม่องนี้ เหมาะบ่ คือสิเหมาะอยู่ดอก กกไม้หลาย
<laughs> เหมาะบ่
เย็นอยู่ หม่องอยู่ฮ่มชุ่มเย็นมันก็ดีแล้วเนาะ
แม่น
อยู่เฮิงนี่เนาะ ฮ่ม
<laughs> ลุง
คือคาเฟ่
ก็เทพื้นอยู่หม่องนี้ ก็สิได้ตั้งฮ้านอยู่หม่องนี้ <laughs> พูน <laughs> แล้วก็สิมีแต่ทีมพ่อๆ นะจ๊ะ มื้อนี้เนาะ กำลังผสมปูน ผสมหิน ผสมทราย เตรียมเทพื้น แต่ว่าอันนี้เฮ็ดมื้อเดียวแล้วหั้นแหละพี่น้อง ป๊าดโถ สี่ชายผู้ใดอยู่ในนี้ค่ะเนาะ อันนั้นน่ะคือของแท้ อันนี้น่ะคือผู้ช่วยจ้า ละบ่าว
แม่นบ่ ย่านย่างมันชวนมาโง่นี่ มันอยู่ใกล้ไปเฮ็ด
เจ้าไปเว้าอันกับเจ้าของฮ้านแหละนะบ่าว ต้มไก่ ต้มไก่น่ะไปเว้ากับเจ้าของฮ้านแล้วบ่
เฮ้ย เจ้าอย่ามาเว้าเบียดดีเนี่ย จัดมา จัดมา
เนาะ โอเคค่ะ จ้า
ไผเป็นเจ้าของนะเดี๋ยวนี้
ฮะ
เจ้าของนำกัน
สาวแสง สาวแสง
สาวแสงแผนกขายอะนะ
เอา แสดงว่าเฮาคือเจ้าของฮ้านตัวจริงเหรอ อ๋อ ลง <laughs> ผู้บริหารบ่เนี่ย สาวแสงเป็นคนขาย โอ้ย ซ้อนเป็นผู้บริหารติ จัดไปพี่น้อง ให้ซุมเจ้าเมื่อยๆ ก่อน ข่อยสิสั่งน้ำมาสู่กิน เมื่อยแล้ว หังกะเฮ็ดนี่ใด <laughs> มันอยากโพดแน่อยู่ลุงหลัก
หมุนเตามาแต่เลิกเมื่อยเลย
โอ้ คือเมื่อยไวแท้
เตา เตาบ่ ก่อนหัวเขาก็บ่ได้
มันฮ้อนเฮ้ยเนาะ แล้วเอาน้ำมาสาดสิว่าบ่ ป๊าด
แต่มันหนาวขึ้นเนี่ยแล้ว
ทั้งฝุ่นทั้งอิหยังกุ่มกอง ลุงไขกำลังมา อันนี้คือเขาเจ้ามา ลุงเรามาหาลุงเลินไปเฮ็ดห้องน้ำเนาะ มาจองคิวงานลุงเลิน ต้องจองก่อนนะจ๊ะ ถึงจะได้ คิวจึงจะว่าง บ่าวแป๊บยังทันได้เห็นอยู่ สงสัยทันได้ตื่น โทรไปปลุกแล้วเมื่อกี้นี่ <laughs> ว่าไปพี่น้อง สวรรค์โทรหาเราแหละ เราอยู่เฮือนทันได้มาเนาะ
มันได้ทีละน้อย
เบิ่งมันพอแล้วเนาะ เฮาอัดไว้
ตะกี้คิดว่า
มันจบก็ห้วย เอากระสอบมันต้องง่ายเข้า
มันบ่ได้เมื่อยเด้ เฮาเฮ็ดเดือนน่ะก็มันลงบ่หลายเลย ลงหลาย ได้ลงคู่มื้อนั่นน่ะ
เออ มื้อเดียวมันก็สุดแล้ว มันมอด
ใช้เวลาอยู่นี่กับประมาณ ฮะ
พ่อค้าขายไก่มาเลย จับมา จับมา โตละเท่าไหร่
นอนห่างกระตื่นบ่อ้าย ฮะ
เอาสิเทพื้นก่อนเลยนะ
สิเทพื้นเด้
โอ้ คักได้คืน
อะไร บ่มีเกลือกิน
ปลาแดกก็บ่มี เกลือก็บ่มี เอาหมูได้พิมพ์แม่ครัวบ่ได้มีอยู่ ไปหาเอา
อีแม่เราเสร็จมาแต่นา มื้อแลงสิเอาข้าวมาให้
เอามาไว้ก็บ่เอามา
บ่แล้วเฮ้ย
เพื่อเฮ็ด เพื่อสิโตมาเฮ็ดคือเก่าแหละ
เออ เดี๋ยวจังสิฮุบครัว เออ อะไรอัน FC ก็แนะนำอยู่เนาะว่า
จักหน่อยมันก็สิได้เฮ็ดกินอยู่นี่คือเก่าหั่นแหละ
ว่าสาววันต้องเข้ามาอยู่ที่บ้านบ่อยๆ นะ แบบว่าเข้ามาพี้ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกับคุณยายแล้วก็เอื้อย แม่นพี่น้อง กะภายภาคหน้าไปกะสาววันอาจสิได้เข้ามาอยู่พี้แหละเนาะ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน กินนำกันนี่แหละ เพราะว่าสิมาซอยกันขายเด้ เฮาก็กำลังพยายามลองคิดหาเมนูใหม่ๆ ที่อยากให้มันเป็นซิกเนเจอร์ของทางร้านเนาะ ทางร้านนะแม่ นี่
หากินข้าว
จ้า
ข้าวได้ตื่นมาจักเห็น
งมสาวแถวนี้เด้ออีแม่นะ อีแม่สิไปกินข้าวอยู่เฮือนป้ารวย โอ้ มีแต่ลูกเขยหลานเขยเด้อนี่ ลูกชาย ลูกชายหนึ่ง ลูกเขยสาม หลานเขยหนึ่งนะคะ คุณยายนี่เต็มบ้านเลย ไปนะแม่อ้าย
โอ้ เขาบ่ทางอันนั้น
ไปนะแม่ เพราะว่าตัวเองหักพามันไปเลาะหลายให้มันก็หัว แต่ว่ารถเธอยางแบนแลบแซบให้พี่น้อง เออ ของขี่เด้ เลาะป่าเลาะดง
เพราะมันหนัก
เนาะ แล้วเบิ่งซ้ำควายหน่อยนี่
ตะปูอยากวะ
น้ำ
ยังใช่ไหมเนี่ย ตะปูด้วยนะ
นี่สิ อุ้ย นี่เด้ อู้
เกเรอยู่นี่
เบิ่งตะปูเสียบกระเดยพี่น้อง
เอาไปดึกใช้เกินอยู่พุ
รถวางคือรถไอ้วันบ่
วะ มันถือของเฮาได้
เออ
ว่าสี่
ขนาดตะปูบักซื่อๆ
ปาดเนาะ
มันเหยียบไว้มันปีนแวบ
โตคือเก่งเธอตะปูซ้ำนี่ก็ยังเหยียบ ฮะ เบิดเวียกหาเรื่องให้เจ้าของ
มันไปใช้ทางหน้า
เนาะ
มันโคตรคือบ่โคตร
เปลี่ยนเบิดใส่ มันสิโคตรหยัง
ซื่อค่ะ คันมันเหยียบแว่เนี่ยมันแวบเขาโลด
แต่ว่าเหยียบแว่ก่อนเนาะ
มันเหยียบแก้มมัน
บางเทื่อก็ตะปูมันอาจสิคดอะเหยียบจนมันซื่อเลยเนาะ
ขนาดมันเหยียบทั้งทางนี่มันยังเข้านี่
ซื้อเลขมาแล้ว11
เอา
เหยียบตะปูนี่ไร
มันซื้อ
01ซะ
11บ่ มันซื้อเลย11บ่
01บ่
0111
เอา
เอาแปะไว้แล้วเขาคอยเอารถเหยียบต้นมันเรื่องขึ้นมา
เอาไปไว้ตอกหัวไป
ปีปั๊บแต่เออแต่พอมันเหยียบโลด มันไปเหยียบอันแว่มันปีนเรื่องต้นมันขึ้นมา เบี้ยมันแว่มันแตกลงอีก
มาปูนไว้ก่อนแล้วบ่แล้วพอบ่
เข้าได้
ยังอีกเครื่องเติบอยู่
อ๋อไปตามขั้นตอนนะคะต้องมาปูนไว้ก่อนนะจ๊ะพี่น้อง
ไปที่ละขัน
ตอนปกติเราก็บ่เคยไปเบิ่งเขาเจ้าเทพื้นจักเทื่อ
เมืองเนาะ
เราก็สิเห็น
หลายคน มาแล้วแล้วก็เกี่ยบาดเดียวหน่อย
เอ้า รถไผมาจอดในข้างหัวนะ
ไปคัด
บรรยากาศลมเย็นดี ถ่าจักแป๊บหนึ่งพี่น้องเนาะมาปูนก่อน หลังจากที่มาปูนไว้มาพอสมควรสมมาพาควรพี่น้องเฮากับคาร่นจ้าบัดที่นี่ แล้วก็แม่นว่ายาวเลย
อยากนะ
<laughs>
ไปหาสั่ง
อืม
อยู่นอกก็ได้
สู้ๆจ้า
ว้าวเรามาก้อย มาใกล้แล้ว แล้วมันเกิดจากทางนี้
โอ้ยเขาเจ้ากำลังไปเอิ้นเอา ไก่
ไผ
มันไม่ค่อยกินหรอก ทัวเนาะ
ผู้ใด
เจแหลกับเจวอน
<laughs> ไอ้มาหาด่าเมียแถวนี้เด้อ
บริด้าเด้อพี่น้องเล่าความ
<laughs> อย่าเล่าคนเมีย เมียยังบ่มา บัดเรามาผัดว่าไม่อยากให้เมียมาเลย
มันเมียมาจับสายยาง
<laughs> มาเฮาสิจับ มา นี่แหละ คือบ่เอาเบ้าด้วงแล้วมานำสาแป๊บ
เออ มันเห็นยังว่าบ่าวดวงนะ
เอาเรามาช่วยสายยาง จับสายยาง
รอบนี้นะพักขาว่าไงโยกบัตร
ทำผ่ามารับแล้วบ่
ถ้ามาบัดยกห่านวะติ
เออเขาฉลาดปานบ่าวแป๊บเนาะ
เอาใส่ลาย
ตีมันได้ยกตัวกันก็ได้
เข้าตีนเนาะ
ร่วมแรงร่วมใจ
ไม่ได้พวกเราภาคเล็กมาเล็ก อะไรยุบ ภาคเล็กภาคเล็ก ตัว คือพ่อเจ้าภาคเล็กมา
อืม อันนี้คือวิธีเทพื้นนะจ๊ะ ที่น้ำมันออกมาเบิดแล้วลุง กวดไปทีละกองทีละกองจนกว่ามันสิหอบพู้นล่ะนะ ผู้บ่มีเกิบ บูดก็อยู่ทางใน
เนาะ
เออ
ก็คือว่า
ลุง เฮาน่ะเว้าแล้วเฮาเซยอยู่เฮาผัดคิดนำเจ้านำหลังเด้
วะ
ไผบ่มีเกิบบูดน่ะอยู่ทางนอกพี่น้องเออเว้าผิดขออภัยค่ะ
ใช่เขามาคือเขา
<laughs>
หัวไม่เสียแล้วไม่แหง
นั่นแหละ กวดให้มันทั่วแล้วก็แล้วบ่ลุงนี่
เดี๋ยวมันทั่วแล้วก็ปาดหนา
เฮ็ดให้มันเรียบๆเฮ็ดให้มันสม่ำเสมอกันแล้วบ่อ๋อ
เฮ้ยหนาหาบหนางามกับตาจะปูนซีเมนต์อยู่ว่างามหนาเลย
อ๋อ
เป็นหนาเขาอีสบูนไปเรื่อยๆ
<laughs> ไหม้ลงแล้วนะ เหยียบไม้จนมันพลิก
พวกบ่ไม่เกิดพวกบ่อยากเข้าในแหละพูดว่า
ย้านปูนกัดเนาะพี่น้องสาเหตุที่บ่ได้เข้าไปเพราะว่าบ่มีเกิบ
เจ้าและจับสายอย่างอยู่เขาใน
มาค่ะ
เออเอาเนาะ
เออ
จับหำสยาง
จับไม่ใครอยาก
<laughs> พ่อกับลูกเจ้า
ของตัวปวดเนาะเขาก็มาจับ มา ต่อการแน่ อนุญาตได้จะได้เกิดพูด ไม่แต่หอยแล้วว่าปูน
เดี๋ยวดึงสายยางออกมาก่อนพี่น้อง
ก็บอกแล้วปูนมันไม่เกี่ยวปูนที่จ้องงานได้ เรา
<laughs> เฮาคิดว่า ป้าเลาสิอยู่อันนะ เขามาลุง กะซ้ำปูนเจ้า เฮาเห็นเลาแก่เลาะแถวเดินน่ะ เริ่มพี่น้อง ช่างกำลังใส่ถุงมือแล้ว เตรียมค่ะ ออกแต่นี่ก็เมือม้างเฮือน มื้ออื่นเฮาก็สิพาเมือเบิ่งคือกัน เฮาสิเมือนำลาวเนาะ เนาะ
เนี่ย
มื้ออื่นเฮาเมือนาหนองผือนำลุง
ได้ยัง
เฮาสิเมือม้างเฮือน
เรามีคิวบ่
อ่ะ คิวยาวสุดเลยจนสิฮอดเดือน 6
งานหลาย งานจ้างเลย เขาหาแต่พวกช่างเป็นๆ เลย
เป็นก็ต้องถืกใจนะพี่น้อง เว้าเรื่องช่างนี่ เฮ็ดถืกใจก็จ้างได้ตลอดนะ คันเฮ็ดบ่โอเคจ้างเทื่อเดียวเขาก็บ่เว้านำ <laughs> อีหลี ช่างแถวบ้านเฮาปกติก็หลายอยู่ แต่ลุงเลินน่ะลาวเฮ็ดแบบ โอ้โห คนติดใจ ลาวเฮ็ดมื้อหนึ่งได้เฮ็ดบ่แล้ว แล้วลาวก็ไป คนก็ไปนำลาวมาก็มานี่นะ <laughs> ว่าไป <laughs> หยอกเด้อพี่น้อง <laughs> นี่ ก็เริ่มกวดจ้ะ
เที่ยวซ่าแท้หรือไม่ได้สิ
โอ้ย นี่เนี่ยมันจะใครอยาก
เนาะ ไม้กินไก่นะบ่าว
ฮะ
ไม้กินไก่เพิ่นโลด
ไม้กินไก่เหรอ เออ ใส่ไก่มันนะ แต่มันเลี้ยงใช้ยามันบ่มีไก่ไข่ กินเบิดข้อคนนั่งไว้
ไก่บ่หลายตัว เว้าบ่ได้เว้าแฮงบ่ได้เลย พวกนี้เขาอยากจอบ จอบ
จอบไม้
จอบไม้ตลอดเลย
ให้บอกเลี้ยงไก่นะ
คนมีไก่ก็ยังสิแหละ อุ้ย น้ำมันหลุดออกมาทางข้างพี่เรา ปูนมันก็มาเบิดแล้วเนาะ
น้ำนัวเลย
เนาะ อุ้ย ปูนอ้อยต้อยเลยได้นี่ค่ะ
น้ำนัว
เสื้อเจ๊บ่
เอาเสื้อเจ๊เบิ่ง เจ๊เบิ่ง
ออกแต่นี่เฮาก็ไปตูดฮ้านใหม่เนาะแป๊บเนาะ
เวลามันโลดบ่
สวยเด้อ
เปิดฮ้านใหม่ก็ฉลองละวะเนาะ เด้
แจกของพี่น้อง
แจกของวะตอนเที่ยงนะจ๊ะ อยู่นะฮ้านสาวลอย
คือมือน้ำไว้เลย
เดี๋ยวสิ
อ่ะยังไม่เผ็ดไม่ขายนะ
<laughs>
โอ้ น้ำลายนี่ น้ำนัวมันนี้เพิ่นแต่แล้วปูนก็บ่งาม
พี่มาส่วนเอาโลด
เหลือแต่หินก็
น้ำปูนไหลออกมาเบิดแล้ว ส่วนเขานะ โอ้ แดดออกมานะ เสื้อนะ จนบ่เห็นว่าเสื้อ เดี๋ยวซอนสิย่างไปสั่งน้ำก่อนเด้อพี่น้องเนาะ ให้ทีมงานเทพื้น นับไว้แล้วแหละ เป็นกาแฟเบิด บ่เอาอลีติแป๊บ บ่แป๊บ บ่เอาขนมเอาหยังอยู่ อ๋อ เจ็บคอบ่กินว่าซั่น อิ่มแล้วแม่
โอ้ มันก็เบิดแล้ว
เบิดแล้ว
สบายดี จะไปตากให้อยู่
ตากให้อีกเลย โอเคพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจะไปสั่งน้ำ แล้วเฮาสิเฮ็ดเป็น 2 EP จ้า เฮ็ดแล้ว มาฮอดนี้ก็คือสิได้ขออนุญาตลาละเด้อเนาะ ขอบใจเบิดสู่คู่สู่คนที่ติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้บ่าวแป๊บสาววันเนาะ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจเนาะ ไปแล้ว สบายดีเด้อ พุ้นแหละ
สบายดีพี่น้อง สบายดี
ไปสั่งน้ำให้ทีมงานก่อน